บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการว่าแนวทางฮานอยนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ นะครับตุลาคม หกเจ็ด นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วในมาชิกนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่ให้มาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่มาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะมาชิกก็ตามกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยผมประจำวันจันทร์ที่สิบสี่ ตุลาเลยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่านะครับอี นะครับวันสองวันในมาชิกนะครับก็จะถึงรัฐบาลไทยแล้วนะสำหรับในทางรัฐบาลไทยที่มาชิก สามารถประชุมได้เลยนะครับผมสรุปโค้งสุดท้ายมาให้เลยนะสำหรับในทางรัฐบาลไทยก็จะมั่นใจกับสูตรในทางเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับมีไลฟ์สายด่วนรับพนาด้วยนะนะครับ อ่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะไลฟ์สายด่วนรับพนานะครับถ้าใครที่ชอบในทางสายด่วนนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็วันนี้มีในทางลาวพัฒนาด้วยเนี่ยมาชิกอย่าลืมไปติดตามรับชมลาวพัฒนาผมก็ลงคลิปไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่าปังปั้วเลยลาวพัฒนาเนาะนะครับมาที่หกเก้าเก้าหกนะผมฟาดที่หกด้วยสำหรับในรอบที่ผ่านมาก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับถ้าใครที่ชอบสายด่วนก็สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาดเด็ดขาดจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับในทางเลขธูปกุมารไข่เนี่ยมาชิกวันนี้ขออภัยที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับในทางเลขธูปวันนี้ไม่ได้จุดนะพอดีผมเดินทางต่างจังหวัดนะครับผมนะครับเออนะครับไปอ่าเยี่ยมคนแก่ไม่สบายนะครับก็เลยไม่ได้จุดแนวทางเลขธูปให้นะนะครับอ่ะยังไงก็อ่าตามสูตรเหมือนเดิมในมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางอ่าเด็ดๆปัวๆปังๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับในทางผมอ่ะมาดูสรุปผลเลยในมาชิกนะครับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับไปสู่เป็นทางนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือนนะครับต้องพูดทุกครั้งนะครับผมอ่ะนะครับมาดูเมื่อวานเลยนะครับเนาะนะครับ อ่าอันนี้ฮานอยเมื่อวานในมาชิกนะครับประจำวันอ่า อาทิตย์ที่สิบสามนะนะครับอันนี้คือฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะนะเป็นมัดรวมนะในห้องเรียนเนี่ยนะครับผมจะแยกนอยให้สำหรับในห้องเรียนนะเทียบเพียงสีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับสรุปผลผมนะครับมาชิกนะครับอ่ะดูกาชาตินิดนึงอ่ากาชาติเมื่อวานนะครับ อ่าห้าสามแปดศูนย์ห้านะกาชาติเมื่อวานห้าสามแปดศูนย์ห้านะครับโอ้ศูนย์ห้าไม่มีนะผมให้ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนาะนะครับอ่ะนะครับไม่เป็นไรนะครับนกิจอ่ะนกิจอ่าห้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งนะนกิจห้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับสี่แปดนะครับเข้านะนะครับห้าสิบแปดมีไหมไม่มีนะครับเนาะนะครับ สี่แปดหนึ่งหนึ่งเมื่อวานนี้เบิ้ลลงหนึ่งหนึ่งนะนะครับไปนอยกิจเลยนะครับสำหรับทางเบิ้ลเนาะนะครับหนึ่งหนึ่งอ่านะครับสี่แปดชุดนี้นะนะครับอ่ามาตรงเลยสำหรับนอยกิจนะ นะครับอ่าแล้วก็พิเศษนะครับหกศูนย์สองเก้าเจ็ดนะหกศูนย์สองเก้าเจ็ดให้สี่กับห้าไม่ลง นะครับแล้วก็ปกตินะครับอ่าเก้าหกสี่เจ็ดศูนย์นะครับเก้าหกสี่เจ็ดศูนย์นะนะครับอ่าผมให้อ่าสี่เก้านะนะครับแต่ผมตีลังกาชุดนี้ให้นะครับเออนี่นะครับเนาะใครตีลังกาชุดนี้นะนะครับอ่าก็จะโชคดีในสี่หกเนาะแต่ นี่นะนะครับ นะครับในตัวเน้นด้วยนะครับในตัวเน้นผมให้ระวังเลยแหละนะครับสำหรับ สายตีลังกาเนาะยิ่งในตัวเน้นต้องระวังนะครับ สี่หกชุดนี้เนาะนะครับเจ็ดศูนย์ไม่มีนะครับ นะนะครับสามตัวไม่ลงนะครับอันนี้ผมให้แปดสี่เก้าเนาะอันนี้เก้าหกสี่นะครับอ่าหลุดไปหนึ่ง นะครับอ่ะนะครับอ่าแล้วก็ วี พี นะครับเนาะหนึ่งเจ็ดหกห้าสองนะ วี พี หนึ่งเจ็ดหกห้าสองอือนะครับห้าสองมาตัวเน้นเลยนะนะครับห้าสองมาชุดนี้นะครับ วี พี นะหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหกไม่ลงนะครับนะครับ วี พี มาชุดนี้นะครับห้าสองตรงๆเลยนะครับเนาะนะครับอ่ะสรุปก็คือนะครับเมื่อวานนะนะครับสี่แปดตัวนี้นอยกิจเนาะ มาสิบแปดเฉพาะกิจนะแล้วก็มาตัวกลับนะในรอบปกตินี่หกสี่นะแล้วผมให้สี่หกอยู่นะครับเนาะมาในตัวกลับสลับในรอบปกตินะ แล้วก็ วี พี นะมาในห้าสองเนาะ อ่านี่ครับห้าสองตัวนี้เน้นๆเลยนะครับอ้าวนะครับก็ มาอยู่มาอยู่ในมาชิกก็ดีใจกับมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับเนาะนะครับยิ่งตัวเน้นนี่ถ้าตีลังกานี่ก็จะมาที่สี่หกด้วยนะครับสลับเมื่อวานอ่ะนะครับสลับวันนี้ก็ตามกันต่อในมาชิกสลับในทางฮานอยผม ประจำวัน อ่า จันทร์ที่สิบสี่นะนะครับวันนี้อ้าวนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้ในมาชิกเป็นสูตรเป็นแนวทางเนาะนะครับ ตามกันต่อนะครับ นะครับฮานอยวันนี้ นะครับ อ่าฮานอยวันนี้เนาะนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับเนาะนะครับอ่าวันที่สิบสี่นะนะครับ ทับอ่า สิบทับหกเจ็ดนะมาชิกสำหรับมีเดียรัฐบาลไทยนะถ้าเข้าไปในห้องเรียนได้เลยนะใครจะชมนะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไลฟ์สายด่วนนะใครจะชมมีเดียรัฐบาลไทยผมก็อ่านะครับ เข้าไปชมตอนผมไลฟ์สายด่วนนะสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนนะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะครับ นะวันนี้ไม่มีในทางเรียกพวกกุมารไข่นะพอดีผมอยู่ในช่วงเดินทางอยู่นะครับเนาะนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดนะนะครับอ่านะครับ นะมาดูตัวเด่นนะนะครับ เด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะสำหรับอ่าฮานอยวันนี้นะครับอันนี้เป็นมัดรวมนะนะครับ สี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่นะนะครับจับคู่ได้เลยนะครับ อ่านะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็ตามกันด้วยสองตัวเด่นสองตัวเนาะนะครับ สองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นในสองตัวมีนะครับ สี่แปดนะ สี่เก้านะ สี่ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะวันจันทร์นะครับเนาะ เจ็ดเจ็ดนะสลับในทางเบิ้ลนะถ้าใครชอบเบิ้ลก็ระวังเบิ้ลไว้ในบัญชีนะครับถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับวันนี้วันจันทร์นะให้ระวังเบิ้ลวันจันทร์นะครับเนาะนะครับ นะครับเมื่อวานนี้ไปโผล่หนึ่งหนึ่งนะเฉพาะกิจสลับในทางเบิ้ลอ่ะมาดูตัวเน้นผมสี่เจ็ดเจ็ดสี่จะพูดได้เลยเนาะนะครับสิบแปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะนะครับเจ็ดสี่ตัวนี้นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะยังไงขอให้มาในตัวเน้นในมาชิกยังไงขอให้มาตัวเน้นนะ ยังไงขอให้ลงยังไงขอให้ลงนะครับเนาะอันนี้ระวังหกกับเก้าด้วยนะครับช่วงนี้อ่า อ่าผมจะให้ระวังเฉพาะหกกับเก้านะเมื่อวานนี้ให้สี่เก้ามาสี่หกเลยในรอบปกตินะนะครับอันนี้ในทางเบิ้ลนะนะครับถ้าชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับทางเบิ้ลอ่ะขอช่วยในการสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นนะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับมีนะครับเนาะ หนึ่งสี่ศูนย์นะนะครับแล้วก็ อ่าสองเจ็ดสามนะนะครับแล้วก็ สามเจ็ด ห้านะสำหรับอ่าในชุดสามตัวนะ นะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ ตุลาคมหกเจ็ดนะนะครับ ผมให้เด่นสี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่นะอันนี้เป็นมัดรวมผมนะนะครับอันนี้เป็นมัดรวมนะครับ จับคู่ได้เลยนะสำหรับในตัวเด่นผมจับคู่ได้เลยนะครับเนาะนะครับสิบแปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะนะครับผมเน้นให้สี่ศูนย์กับเจ็ดสามนะครับสำหรับวันนี้เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะนะครับเป็นมัดรวมเราหกกับเก้าด้วยสายตีลังกาเนาะนะครับแล้วก็ ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสำหรับวันนี้นะสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดหรือใครจะการเบิ้ลไว้นะครับวันจันทร์นะมาเช็คนะครับเนาะขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวสามตัวเด่นก็มีหนึ่งสี่ศูนย์ สองเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดห้านะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้ยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยวันนี้จะได้ปุ๊บปุ๊บปังปังกันนะครับก็เต็มที่เหมือนเดิมนะสำหรับส่วนแนวทางผมอันนี้เป็นมัดรวมถ้าใคร อยากชมเป็นรอบเนี่ยต้องในห้องเรียนเพราะในห้องเรียนผมจะแยกรอบให้สำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับมีนัดกันสิบแปดนาฬิกานะนะเป็นต้นไปไล่สายด่วนลาพนาจะหนักจัดเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดลาพนาห้ามพลาดนะนะครับใครไปชมลาพนาไม่ถูกเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะปัก end screen ช่องสี่เหลี่ยมไว้เลขไว้ให้พี่สมาชิกก็สามารถไปจิ้มชมได้เลยพร้อมแนวทางลาพนาด้วยนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกัน สิบแปดนาฬิกามาเจอกันขอบคุณทุกการติดตามโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the